สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วเรามาถึงแล้ว รอแจกบัตรฟรี โอ้โห แถวยาวเลย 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 ป้าดแถวยาว ไปหน่อยครับ สุดยอด ป้าดมาจากไหนคะนี่ เทคนิค โอ้ สุดยอดมาก ถ้าในเบิงไป ยังไม่ดูอันนี้คือจะมาดู
ใครอยากไปออดิชั่นหมอลำก็ยังเปิดรับอยู่นะคะช่วงนี้นะคะใครมีความสามารถด้านหมอร้องหมอลำโอ้ยไม่อยากเรียนแล้วล่ะอยากเป็นหมอลำหมอลำแล้วล่ะ
วะ อะไรเนี่ย บักลามาหยัง ฮะ บักลามาเบิ่งหนัง บักลามากับไผ มาผู้เดียว
พ่อแม่หลงลูก
มา
ตอนนี้เราจะเริ่มแจกแล้วนะคะเพราะว่า ตอนแรกว่าจะรอบ่าย 3นะคะ แต่วันนี้น้องๆมารอกันแล้วนะคะ ทุกคนรู้จักคายอ้อจากอะไร อุ้งอิง
บ่สภา
เอ้ยฝากคือในเอ้ยไปของน้ำก่อน
จากพวกหมอลำ
เราได้เอาของมานำบ่เนี่ย
เอาตัวบ้านเหรอครับ
สิไปโดมนำบ่
จาก TikTok
แล้วเผื่อเป็นเรื่องเดี่ยวมันก่อน
เราคนเอิ้นเมื่อไหร่คนเอิ้นเขาเมื่อไหร่
ยังไม่เอ่ย
มากับผู้ใด
มากับลุงมาส่ง
อ๋อ น้ำเมื่อไผประกันไปส่ง
เริ่มแจกแล้วนะคะต่อแถวเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ข้างหลังนะได้เข้าทุกคนแต่ว่าเราจะมี เช็ค บัตรอาจจะออกมาไม่ครบแต่ว่าได้เข้าทุกคนแน่นอนนะคะช่วงนี้
แจกเลยนะ
ค่ะ
เอาไว้นานครับน้องเขาจะขาจัง
ใครที่ออกมาจากโรงภาพยนตร์แล้วรีวิวให้ด้วยนะคะสนุกไม่ส่งยังไงรีวิวลง TikTok ให้ด้วยเด้อแฮชแท็กคายอ้อเด้อ
อุ้ยบรรยากาศนะครับ มาฉีกซอยว่า มาถึงก่อนผม ขอให้สนุกนะครับ ใครที่มีแฟนก็
อยากเนาะ
ป๊าด แถวยาวมาก ครั้งแรก ของยโสธร พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อู้ ป้าแถวยาวมาก
นึกว่าต่อแถวอยู่หน้าธกส
พุ่นน่ะ โอ้ยแถวยาวมากเลยนะคะ
รีวิวลง TikTok ลงเฟซได้หมดนะคะพร้อมแฮชแท็กคายอ้อนะคะ
ครับยังบ่เห็นผู้ปกครองของเขาต้องมีกันเลย
ขนลุกเนาะน้องเบียร์ นี่ขึ้นท้ายอยู่นี่ไม่ต้องไปซ้ายขึ้นไปนี่แล้วก็ท้าย
บ่เขาเป็นเจ้า
ขึ้นนี่แล้วก็ท้ายคลิปท้ายคลิป ท้ายอีก
ไอ้นี่นี่ ยกปากลายไม่ได้อยู่ครับ ถ่ายรูปไปด้วย
ฉากถือกล้วย ฉากถือกล้วยเนี่ย
น่าจะพออยู่นะคะ ใครรับบัตรไปแล้วรอบ4:50เด้อค่ะฝากรีวิวนะเด้อค่ะสนุกไม่สนุกยังไงรีวิวได้เลยนะคะลง TikTok ลงเฟซแฮชแท็กคายอ้อได้เลยนะคะ
ลุกขึ้นถ่ายคลิป นี่คนเยอะๆนี่
ใครยังไม่ได้บัตรคายอ้อนะ
ตัดไม่เลยเวลาไทย
ฮะ
คะ
เวลาไทยผมมันตัด มันเพียง4-5 นาที6 นาทีมันชอบตัด
ทำไมมันจะตัดล่ะ
ไปลูก
ถ่ายใหม่ มันเต็มเหรอ จะเจอถ้าไปเบื้องหนังเด้อที่แต่ว่าเห็นคนหนีบ่
ถ้าว่าเบิ่งดีๆ แม่นว่าหุ่น
เขาถิ่มกล้วยไส้นั่นแหล้วเต้าย้องถิ่มกล้วยไส้นั่นแหล้ว
อันนี้ผม เหลือสี่ใบสุดท้าย เหลือ5ใบสุดท้ายนะครับเหลือ5 ใบสุดท้าย
5 ใบสุดท้าย5ใบสุดท้ายจ้า เอาเลยจ้ะ
พวกนี้เราใช้ได้ไหมเนี่ยนะครับเราไปใช้ที่อื่นได้ไหม
ใช้ได้ ทั่วประเทศ มาสุดท้ายนะ
ใบสุดท้ายนะครับเหลือใบสุดท้าย โอ้ หมดแล้ว
เย้
ขอให้สนุกสนุกนะครับ
น้องๆเขาน้องๆหันมาทางนี้หน่อย
ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็ว
หนูหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก
ผมไปกล่อง
เอานี่เด็กก่อน
เดี๋ยวห้องนี่กล้องห้องอะไร มันคืออะไร
อย่างเฮียบ้างค่ะ
ผมมีกล้องนี่ นี่เอากล้องนี่ครับป๊อปแปมถ่ายรูปให้พ่อหน่อย มาถ่ายรูปมาเลยเยอะๆเลยมา เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยว ถ่ายรูปครับ โอเคครับ
โอเค
คายอ้อพ่อไม่เอาคายอ้อพันล้าน
ดีมากเลยนะครับวันนี้ขอให้สนุกสนุกทุกคนนะครับ ขอบคุณไปทาง เจอร์ซีเทคสาขา
ยโสธร
ยโสธร
แป๊บเดียว
ใครมาไม่ทันมั่ง
นี่ค่ะเพิ่งเดินมาเมื่อกี้
ไหน
พี่คะ
จะดูไหม
ผู้จัดการ
จะดูไหม แจก พี่โอ้เสีย เดี๋ยวให้ผู้จัดการดูแล บัตรพิเศษนะครับ
บัตรพิเศษ
ใครจะดูอีกไหมครับ
รอบไหนก็ได้นะครับรอบนี้น่าจะเป็นต้องรอบนี้ก็ได้รอบหน้าก็ดูได้
อันนี้รอบไหนก็ได้นะคะ
มีใครอยากได้บัตรไหมคะ
มีใครอยากได้อีกไหมคะ
ไม่ดูรอบนี้ก็ได้ค่ะดูได้อีกหลายรอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มาติดต่อผู้จัดการนะคะ ไม่ดูวันนี้ก็ได้เพราะว่าใบนี้สามารถสแกน ได้ค่ะจนกว่าหนังจะไม่ฉายเลย
ยอด
สุดยอด แต่อย่าลืมมาดูนะคะ ดูได้เฉพาะคายอ้อนะคะ
ดูได้เฉพาะคายอ้อนะครับบัตรนี้นะครับผม ได้ครับ
ขอบคุณค่ะเมนค่ะคายอ้อ
ใครจะดูอีกไหมครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าจะกลับเหมือนกัน
นี่นะคะพี่น้อง
พี่ยาวจะกลับด้วยไหม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นสิ่งสกรนะคะ